สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องการตลาดครับ วันนี้ขอเล่าเรื่องยุทธศาสตร์ใหม่ของโฟร์โมสต์ในวันที่โลกธุรกิจเปลี่ยนไป ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาบริษัทฟรีสแลนด์คัมพิน่าประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้ผลิตนมพร้อมดื่มโฟร์โมสต์ได้ประกาศยุติการผลิตและจัดจำหน่ายตลาดนมพาสเจอไรซ์ในไทย ซึ่งการถอนตัวออกจากตลาดครั้งนี้โฟร์โมสต์ให้เหตุผลว่าตลาดนมพาสเจอไรซ์มีโอกาสในการแข่งขันที่ต่ำและทำผลกำไรไม่ดีนัก จึงเลือกที่จะโฟกัสในกลุ่มธุรกิจที่มีโอกาสที่ดีกว่า และสามารถจะสร้างความแข็งแกร่งในตลาดได้มากกว่า โดยฟรีสแลนด์คัมพิน่าจะมุ่งไปใน 3 ยุทธศาสตร์ใหม่ดังนี้ 1. รุกตลาด FoodService หรือกลุ่มผู้ประกอบการร้านกาแฟเบเกอรี่และอื่นๆ ให้มากขึ้น สำหรับตลาด FoodService ปัจจุบันมีมูลค่าถึง 2.6 หมื่นล้านบาท และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ตามการขยายสาขาของแบรนด์ต่าง ซึ่งฟรีสแลนด์คัมพิน่าจะรุกตลาดนี้ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์โซลูชันแบบ tailor-made เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการแบบเฉพาะตัว โดยจะใช้ทรัพยากรและความเชี่ยวชาญในผลิตภัณฑ์นมมาต่อยอดตัวอย่างเช่น ขณะนี้ได้เพิ่มน้ำหนักการทำตลาดวิปปิ้งครีมแบรนด์เดบิกโดยชูความเป็นวิปปิ้งครีม dairy แท้ระดับพรีเมียม เป็นต้น 2. เจาะกลุ่มครัวเรือน โดยเฉพาะครอบครัวที่มีเด็ก จากการสำรวจพบว่าเด็กไทยยังมีปัญหาทางโภชนาการหลายด้านเช่น ภาวะเตี้ยแคระแกรนขาดแคลเซียมและวิตามินดี รวมถึงภาวะโลหิตจางเป็นต้น ซึ่งฟรีสแลนด์คัมพิน่าเห็นโอกาสในการเข้ามาตอบโจทย์ในจุดนี้ผ่านแนวคิดยกระดับนมให้เป็นมากกว่านม โดยใช้นมวัวเป็นพื้นฐานในการส่งสารอาหารต่างๆให้เด็ก ด้วยการใส่สารอาหารอย่างโฟเลตหรือธาตุเหล็กเข้าไปแบบเดียวกับการเสริมโอเมก้า 3 หรือ DHA รวมถึงการนำนมวัวมาผสมกับนมแพลนต์เบสต่างๆ เพื่อเสริมคุณค่าและสร้างความแปลกใหม่ และขยายฐานลูกค้าเช่นล่าสุด เปิดตัวโฟร์โมสต์โอเมก้า 369 สมาร์ท 2 สูตรคือสูตรสำหรับเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไป และสูตรสำหรับอายุ 4 ปีขึ้นไป พร้อมจุดเด่นอย่างการใช้กลิ่นวานิลามาทำให้รู้สึกหวานแทนการใส่น้ำตาล เพื่อช่วยแก้ปัญหาเด็กเบื่อนม จากก่อนหน้านี้เปิดตัวโฟร์โมสต์มัลติเกรนที่เป็นนมแบบไฮบริดระหว่างนมโคกับธัญพืชมีจุดเด่น ที่ให้สารอาหารสูง และพลังงานเพียงพอสำหรับเด็กโตวัยประถมศึกษา 8-12 ปี 3. เร่งขยายช่องทางอีคอมเมิร์ซ ที่ผ่านมาโฟร์โมสต์ให้ความสำคัญกับการเก็บข้อมูลความชอบ และความต้องการของผู้บริโภคจากออนไลน์ เพื่อจดจำความชอบ และความต้องการเฉพาะของผู้บริโภค เช่น การใช้ภาพในการโปรโมทผลิตภัณฑ์บนช่องทางอีคอมเมิร์ซแบบใดที่ลูกค้าเข้าใจและชวนให้ซื้อมากที่สุด หรือการหาและเลือกใช้คีย์เวิร์ดที่มักมีการ search หาข้อมูลมาใช้ในการโปรโมทสินค้าหรือสร้างบทความ เพื่อให้ลูกค้าสามารถ search เจอสินค้าของบริษัทได้ง่ายขึ้นเป็นต้น โดยจะมี AI และหน่วย Customer Service เฉพาะช่องทางออนไลน์เข้ามาขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้ นับเป็นการวางยุทธศาสตร์ใหม่ของโฟร์โมสต์ที่น่าติดตามว่า จะพาแบรนด์โฟร์โมสต์กลับมาเป็นผู้นำในตลาดได้อีกครั้งหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ